ขอบคุณครับต่อไปเชิญคุณธนพรครับตามด้วยท่านเกียรติเหลืองขจรวิทย์ครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวธนพรสมทองแดงบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยพระนครศรีอยุธยามีเรื่องหารือท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยท่านประธานคะเมื่อวันที่ 28 ถึง 30 กันยายนนั้นดิฉันในฐานะประธานอนุกัดซ้อชายฝั่งได้นำคณะลงตรวจสภาพพื้นที่จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตและได้ร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการและชาวบ้านที่เดือดร้อนที่ศาลาว่าการจังหวัดพังงาและที่ทำการอำเภอตะกั่วป่าหลังจากนั้นได้ลงตรวจสภาพพื้นที่จริงที่บ้านน้ำเค็มและหาดบางเนียง ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมาเป็นเวลา หลายปีนะคะไม่มีหน่วยงานภาครัฐหรือใครเข้าไปเหลียวแล ดังประเด็นต่อไปนี้นะคะประเด็นที่1ปากคลองบางเนียงนะคะมีน้ำไหลสู่ทะเลพบเรือประมงขนาดเล็กและขนาดกลางถูกคลื่น สึนามิพัดจมลงในคลองส่งผลกระทบให้การระบายน้ำติดขัดและเป็นอุปสรรคต่อ ชาวประมงนะคะประเด็นที่2นะคะหาดบางเนียงมีระยะ ทางติดชายหาดยาว2กิโลเมตรนะคะทำกำแพงกันคลื่นแบบตั้งตรงแรงสะท้อนลมนะคะพัดทำให้พัดตะกอนกันขึ้นพัดตะกอนขึ้นออกนอกฝั่งส่งผลให้โครงสร้างชำรุดทรุดพังและบ้านเรือนสถานที่ประกอบการเสียหายนะคะชาวบ้านเนี่ยได้ช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัวด้วยการนำแมคโครมาตักทรายหน้าหาดไปกองเพื่อทำแนวกันคลื่น กับถูกหน่วยงานรัฐดำเนินคดีนะคะทั้งสองประเด็นนี้นะคะกรรมาธิการปภ.ได้ประสานไปที่ทำหนังสือประสานไปที่ อธิบดีกรมเจ้าท่าท่านได้กรุณาสั่งการไปที่เจ้าท่าจังหวัดพังงาดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วประเด็นที่3นะคะที่หาดบางเนียนเช่นกันนะคะกรรมาธิการปภ.เนี่ยได้เล็งเห็นผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะคะได้ทำหนังสือไปถึงกรมทะเลและชายฝั่งขอรับการสนับสนุนกระสอบทรายขนาดใหญ่เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและได้ทำหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะขอความร่วมมือให้ประสานหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะร่วมทำโครงการ CSR และ จัดหาทรายบรรจุกระสอบรวมทั้งประสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อกำหนดวันเพื่อจัดทำโครงการดังกล่าวนะคะหนังสือฉบับนี้ส่งโดยกรรมาธิการปภ.ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงบัดนี้นะคะยังไม่มีความคืบหน้าดิฉันฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้เร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนดิฉันไม่มั่นใจว่าฝ่ายปกครองนะคะและฝ่ายบริหารของจังหวัดพังงาเนี่ยมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนหรือไม่ขอบพระคุณค่ะ
ครับท่าน